อรุณสวัสดิ์เช้าวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ วันจันทร์นะครับ ไปทำงานนะครับ ก็แอดมินนั่งอยู่ที่ ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ปั๊มน้ำมันคราวเทคนะครับ อืม หน้า ที โอ ที หน้า เอ็น ที นะครับ อ่า ก็มีข่าวข่าว หลายๆเรื่องราวนะครับ ในวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เบื้องต้น นะครับ ไปที่ ไปที่แนวชายแดนก่อนก็แล้วกันนะครับ แนวชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ก็เต็มพิกัดนะครับ เต็มพิกัด ไม่ว่าจะเป็นเขมร แล้วก็ ทหารไทยเรานะครับ อืม แต่ก็ระบุ ยุทโธปกรณ์ไม่ได้นะครับว่า นำเข้าไปประจันหน้ากันนี่อะไรบ้าง แต่ทีนี้ ไทยเราได้รับ ได้รับ อาวุธยุทโธปกรณ์มาเมื่อวันที่ สิบสาม นะครับ ที่เปิดตัวใน วัน งานที่เมืองทองนะครับ อืม ไม่ว่าจากอิสราเอลแล้วก็จากจีนนะครับ อืม อันนี้น่าสนใจมากเลย ไม่รู้ว่าจะจบตรงไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะจบตรงไหนนะครับ ซึ่งคุยกับเขมรน่ะ โอ้ คุยยากนะครับ อืม คุยยาก และก็แนะนำว่าอย่าไปคุย อย่าไปคุยกับพวกสัญชาตินี้ มัน ไม่มีสัจจะนะครับ คือถ้าไม่มีสัจจะนี่ก็อย่าไปคุยกันอะไรประมาณนี้ น็อกแม่งเลยอะไรประมาณนี้ น็อกด้วยหลายๆวิธีการนี่จัดการเลยอะไรประมาณนี้ครับ เพื่อไม่ให้เป็น เสี้ยนหนามตำตาใกล้บงใกล้บ้านอะไรประมาณนี้ มันลิ้นสองแฉกไอ้พวก เนี่ยเขมรเนี่ยไว้ใจไม่ได้ครับ ไว้ใจไม่ได้ อ่า พูดเช้านี้ตอนเที่ยงมันก็กลับคำละ อย่างไอ้ เฉลยศึกที่ที่ปล่อยไปสองคนอ่ะ วันนี้เมื่อวานเนี่ยมีข่าวมาว่าเออพร้อมพร้อมเข้าสู่แนวหน้า ไม่ใช่พร้อมหรอกมันเข้าสู่แนวหน้าแล้ว มารบกับไทยต่อ ไม่ไม่ต้องไปวุ่นวายกับเรื่องเอกสารประทงประท้วงสัญญงสัญญาว่าจะไม่พวกนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีนะเขมรเนี่ยจะไม่มีเรื่องกติกากฎกติกามารยาทใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอ่อพวกนี้มันคิดแต่เรื่องที่มันได้เปรียบ แล้วก็หักแหกทุกกฎที่มันจะมีนะครับ ประชาชนบ้านมันยังข้ามหันกันได้เลย สองสาม ล้านคนเมื่อ ห้าสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ นับภาษาอะไรกับ ประเทศไทยอะไรประมาณนี้ที่จะแหกกฎมันไม่ได้อะไรเนี่ยที่ยื่นหนังสือประท้วงไปหกร้อยฉบับเออลุกล้ำ เอ็ม โอ ยู นั้นไป ใครเป็นกรรมการนะจะตัดสินยังไงไปยื่น ยื่นไปก็เท่านั้นอะไรประมาณนี้ไม่ต้องไปยื่นไม่ต้องไปทำสันธิสนธิสัญญาใดๆกับพวกมันนะครับ ไม่ต้องไปดำเนินการเลยอย่างเงี้ยครับ ก็ ซ่าๆหน่อยก็เอาคึมพำคึมพำหน่อยก็เอาปืนเอาอะไรอ่ะ ขนยุทโธปกรณ์เนี่ยไปประจันหน้ามาเลยเอาไหมล่ะเมื่อกี้เออเอาก็เปิดมาอ่าก็จัดเต็มเลยเมื่อกี้เที่ยวที่แล้ว หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น นายครับทหารที่ มันตุยไปอะครับของเขมรนะเออตามแนวชายแดนก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ ทั้งข่าวเล็กข่าวใหญ่ข่าวอะไรเขาก็ประเมินกันมาทั้งนั้นแล้วก็เว็บเขมรก็เอามาลงเลยเว็บเขมรเนี่ยว่าว่าไป แปดพันสองร้อย นะครับ เห็น แอดมินเห็นอยู่นะครับ capture ไม่ทันนะครับที่อยู่ใน ช่องของเขมรเนี่ยเห็นอยู่ว่ามันก็ถามกันไปแหละเพราะว่า พี่น้องไปรบอย่างเงี้ยเออพี่ชายไปรบพ่อไปรบอะไรประมาณนี้เขาก็ถามมาอยู่ในนั้นแหละเออเห็นแวบๆมา แปดพันสองร้อย ว่าอย่างเงี้ย เออทำบอกว่า สองพัน กว่า เออแม่ทัพภาคสองบอกว่า สามพัน กว่า ล่าสุดมา หกพัน กว่าแอดมินเดาอยู่คนเดียว แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น มีให้เห็นแน่นอนนะโดยเฉพาะไอ้บาร์บีคิวอ่ะเออบาร์บีคิวเนี่ย อ่า อ่าส่งมา หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น เนี่ยนะ อ่าละลายไป สี่พัน นะครับแล้วก็ไม่ไปรายงานตัวคือสูญหายไปใน สองพัน อะไรประมาณนี้ เออก็เป็นไปตามนี้ในในล่าสุดก็ประจันหน้ากันไม่ต้องไม่มีสนธิ สัญญาแล้วนะ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ เอาละกลับเข้ามาอยู่ดูในเรื่องฟุตบอลเราก่อนก็แล้วกันนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอาทิตย์หน้าเนี่ยวันตรงกับวันที่ยี่สิบสองนี้ก็จะระเบิดแข้ง ในนัดที่สิบสอง อย่างต่อเนื่องขึ้นไปนะครับ ก็ โซบอสไลแล้วก็มิลอสเคอร์เคสนะครับไม่มีชื่อในฟุตบอลโลกแล้วครับฮังการีตกรอบนะครับไม่ดีพอที่จะเข้าไปในรอบเพย์ออฟนะครับอืมแอดมินยังไม่ได้ตามของอิตาลีนะอิตาลีเนี่ยแพ้นอร์เวย์ไปสี่ประตูต่อหนึ่ง จะดีพอที่จะไปเล่นเพย์ออฟไหม คือสิบสองทีมหรือสิบหกทีมมั้งครับ สิบสองทีมมั้งครับไปแน่ๆนะครับ ไปไปแน่นอนนะคือแชมป์ ไม่แน่ใจว่ากี่สายนะครับอ่าแชมป์กลุ่มนี้ไปแน่นอน อังกฤษเนี่ยไปเป็นทีมแรกเลยนะครับอืม ส่วนก็มารันเวกันอีกทีที่จะไปเพย์ออฟกันนะฮะอ่าก็อีกสี่ทีมหาอีกสี่ทีมนะครับที่จะไปเล่นเพย์ออฟอืมเพื่อให้ครบสิบหกทีมอะไรนะตัวเลขผิดพลาดยังไงเดี๋ยวขออภัยนะครับตอนนี้ที่แน่ๆได้สามสิบสองทีมนะเข้าไปในเล่นในฟุตบอลโลกนะครับ ดังนั้นจะเหลืออีกสิบหกทีมนะครับเอาสี่สิบแปดทีม อ่าสิบหกทีมจากยุโรปแล้วก็ รู้สึกว่าคอนคาเคฟด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ เดี๋ยวตัวเลขนี้ว่ากันไปอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับอืม ก็จะฟาดแข่งกันในปีหน้าเดือนมีมิถุนายนก็เราจะติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยครับเท่ากับว่าปีหน้านะฮะฤดูกาลหน้าเนี่ยไม่ได้พักเลยนะครับฟุตบอลนะครับ ก็ จบลีกแล้วก็เล่นลุยฟุตบอลโลกต่อลุยฟุตบอล <laughs> เราก็ลีกเปิดต่ออะไรประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็ เราก็จะอยู่กันยาวๆนะครับเรามาดูกันก่อนนะครับยี่สิบสองพฤศจิกา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีคู่แรกระหว่างเบอร์ลี่กับเชลซีนะครับ ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเนี่ยเทปมัวสเตเดียมนะครับเบอร์ลี่เป็นเจ้าบ้านนะครับ ผลงานไม่ดีครับเบอร์ลี่ครับณขณะนี้อยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะครับอ่า สุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นเหมือนเดิมกับเบิร์นลี่นะครับมาตรฐานเป็นอย่างนั้น นัดที่แล้วเนี่ยเบิร์นลี่ไปแพ้เวสต์แฮมมาสองประตูต่อสามนะครับส่วนเชลซีเนี่ย โชว์ฟอร์มงามครับโชว์ฟอร์มสวยงามครับถล่มวูฟมาสามประตูต่อศูนย์ อ่าณขณะนี้เชลซีอยู่อันดับสามนะครับมียี่สิบคะแนนนะครับนะอันดับสามของตาราง คู่ที่สองนะครับแชมป์เก่าครับลิเวอร์พูลนะครับหมดสิทธิ์ป้องกันแชมป์เรียบร้อยแล้วแหละฮะ ก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่าเปลี่ยนแปลงนักเตะไปเยอะแยะแล้วก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีทีนึงก็ อย่างน้อยหนึ่งฤดูกาลมาว่ากันฤดูกาลหน้าจะ tune up กันเข้าที่เข้าทางหรือเปล่านะครับ นักเตะที่วิ่งอยู่ในสนามใน สีเสื้อลิเวอร์พูลแล้วก็มันติดทีมชาติกันหมดนั่นเป็นกัปตันทีมแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ ก็ลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับอืม ลิเวอร์พูลแพ้ให้กับเรือใบสีฟ้านะครับสามประตูต่อศูนย์ที่อิติฮัดสเตเดียมนะครับ ตารางคะแนนตรงนี้ก็ล่วงมหาราชมาอยู่อันดับแปดนะครับมีสิบแปดคะแนนนะครับอืมนี่คือล่าสุดนะครับ ส่วน ผู้มาเยือนนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เออฟอร์มดีนัดที่แล้วดิฟอร์มดี ก็ขอให้ดีต่อเนื่องนะครับชอนไดมามาคุมก็น่าจะ ปรับเปลี่ยนอะไรพอสมควรนะครับเอาชนะลีดมาได้นะครับสามประตูต่อหนึ่งที่ซิตี้เก่าเมื่อนัดที่แล้วนะครับ ให้ผลงานล่าสุดเนี่ยของ ฟอเรสต์เนี่ยฮะ ก็อยู่อันดับที่สิบเก้าแล้วนะครับอ่าก็ลองบวยครับแต่ว่าโมเมนตัมเขาขาขึ้นนะครับเขาขาขึ้นมา หากชนะได้เก็บแต้มได้ก็มาดูว่าอันดับตารางคะแนนจะเป็นเช่นไรนะครับมีเก้าคะแนนนะครับสำหรับ Nottingham Forest คู่ที่สามของสัปดาห์นี้นะครับบอร์นมัธนะครับจะเปิด Vitality Stadium สี่ทุ่มตรงครับต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมนะครับเจ้าขุนคอนนะครับ บอร์นมัธนี่ก็ ฟอร์มลุ่มๆดอนๆแล้ว วูบวาบในช่วงเทอมแรกๆนะครับในช่วง สี่สาห้านัดแรกนะครับแพ้กับแอสตันวิลล่าในนัดล่าสุดนะครับที่วิลล่าปาร์คไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ตารางคะแนนก็ลงมาอยู่กลางตารางเลยครับอยู่อันดับที่เก้านะครับมีสิบแปดคะแนนนะครับ ชนะห้าเสมอสามแพ้สามละอืม สองนัดล่าสุดก็แพ้รวดเลยนะครับ ส่วนวิลล่านะครับ ขออภัยนะครับอ่าส่วน เวสต์แฮมนะครับผู้มาเยือนนะครับนัดล่าสุดเนี่ย นัดล่าสุดของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยถือว่าผลงานดีนะครับเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้สามประตูต่อสองนะครับก็ เวสต์แฮมเนี่ยยังอยู่ในโซนตกชั้นนะครับแต่ว่าโมเมนตัมมานะครับก็คือนูนูโน่เนี่ยชนะรวดมาสองนัดละมีสิบคะแนนนะครับก็หากชนะนัดนี้ได้ก็น่าจะ ไปแถวแถวนิวคาสเซิลและฟูลแลมนะครับอาจจะเคลียร์ฟูลแลมลงมาแทนก็ได้นะครับอืมไงก็ติดตามรับชม คู่ต่อไปนะครับไปที่โมลินิวสเตเดียมนะครับไปที่โมลินิวสเตเดียมวูฟแฮมตันนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลสนะครับของโอลิเวอร์การ์เนอร์นะครับสี่ทุ่มตรงนะครับตรงกับวันเสาร์ วูฟนี่ไม่น่าจะรอดนะครับปีนี้ไม่น่าจะรอดน่าจะเป็นเต็งหนึ่งที่จะหล่นตกชั้นไปแชมเปี้ยนชิพนะครับมีแค่สองแต้มนะครับอืม นัดที่แล้วนี่ก็ ก็ไม่สู้ดีเลยครับนัดนัดที่แล้วคือแพ้ต่อเนื่องว่างั้นเถอะอืมก็ ทำให้อันดับตารางคะแนนเนี่ยไม่ขยับเลยครับแพ้ต่อเชลซีไปสามประตูต่อศูนย์นะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ก็ไม่ขยับเลยครับวูฟ วูฟน่าจะ น่าจะยาวๆเลยครับคิดว่านะ ผู้มาเยือนนะคริสตัลพาเลสเนี่ย คริสตัลพาเลสเนี่ยก็ ฟอร์มยังไม่ถึงกับปังนะครับแต่ว่าก็เก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่องนะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้มอะไรก็ว่ากันไปนะครับหนึ่งแต้มสามแต้มนะครับขออภัยเออ นัดที่แล้วนี่เสมอกับไบรตันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับทำให้ตารางคะแนนของคริสตัลพาเลสเนี่ยอยู่กลางตารางนะครับอันดับที่สิบนะครับ มีสิบเจ็ดคะแนนนะครับอืมมีสิบเจ็ดคะแนนนะชนะสี่เสมอห้าแพ้ไปซะสองนะครับ รู้ว่านัดนี้จะเป็นเช่นไรนะครับสำหรับคริสตัลพาเลสน่าจะไม่มีปัญหาน่าเจอวูฟนะทีมบ๊วยของตารางแต่เอาแน่นอนไม่ได้หรอกอืมฟุตบอลอังกฤษมัน ทีมท้ายๆตารางนี่ชอบถล่มทีมเก่งๆอยู่เสมออ่าไปที่ เอเม็กซ์สเตเดียมนะครับไบรตันเจ้านกนางนวลนะครับสี่ทุ่มเช่นกันนะครับต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับนะผึ่งน้อยผู้มาแรงเป็นดาวรุ่งเลยนะครับอืม ที่ว่าดาวรุ่งเนี่ยเพราะว่าปรับเปลี่ยนทีมเยอะไม่ว่าจะเป็นโค้ชนักเตะนะครับเปลี่ยนเยอะมากเลยอืม ผิดกับไบรตันนะครับอืมไบรตันนี่นัดที่แล้วนี่เสมอกับคริสตัลพาเลสมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเจ้าบ้านนะครับอ่ามานานี้เป็นเจ้าบ้าน ก็อยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะฮะมีอยู่สิบหกคะแนนนะครับอืมชนะสี่เสมอสี่แพ้สามนะครับก็อยู่ตรงนั้นแหละไบรตันเป็นพื้นที่ของเขามาตั้งแต่อ้อนต่อออดละ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดนะครับผู้มาเยือนนะครับนัดที่ผ่านมานะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย เอ่อ ก็ เขาเรียกว่าอะไรเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นทีมที่ อย่างแอดมินพูดนะครับอืม โค้ชก็อายุน้อยแล้วก็แต่ว่าผลงานโอ้ยดีสุดปังแล้วก็แต่ว่าต้องดูยาวๆดูยาวๆนะครับนัดที่แล้วเนี่ยแอดมินถือว่าสร้างเซอร์ไพรส์ได้ไหม ถล่มนิวคาสเซิลไปสามประตูต่อหนึ่งที่ Gtech Community Stadium บ้านของตัวเองนะครับ ถือว่าผลงานงามนะครับผลงานงามนะครับของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าโปรดติดตามยาวๆนะครับ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ย แข่งสิบเอ็ดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้ห้าเนี่ยมีสิบหกคะแนนนะครับแอดมินใส่สัญลักษณ์ผิดแล้วเป็นสีแดง ต้องต้องให้เป็นสี เป็นสี สีฟ้าสิเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินเปลี่ยนให้นะครับ สำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับส่วน คู่ต่อกรของเบรนท์ฟอร์ดไบรตัน ไม่ง่ายเลยครับนัดนี้ถือว่า คู่นี้ถือว่าแอดมินให้เป็นไฮไลท์ก็แล้วกันนะถือว่าเป็นทีมในกลางตารางแต่ว่าเป็นทีมที่สูสีกันมากนะครับ ไปที่คาเวนคอตเทนเลยครับฟูลแลมนะครับเสี่ยงสุ่มเสี่ยงมากเลยครับฟูลแลมอ่าแต่ยังไงก็เดี๋ยวไปว่ากันหลังปีใหม่อีกทีนึงครับฟูลแลมนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์นะครับ ซันเดอร์แลนด์แมวดำนะครับผู้ที่มาแรงที่สุดแล้วแหละฟูแลมในนัดที่ผ่านมานะครับ สถิติเท่ากันกับลิเวอร์พูลเป๊ะเลยนะครับฟูแลมแพ้อีกแล้วนะครับแพ้กับเอเวอร์ตันที่ฮิลดิกินสันสเตเดียมไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับ อันดับตารางคะแนนก็ล่วงมหาราชเลยครับอันดับที่สิบห้ามีอยู่สิบเอ็ดคะแนนนะครับ เผลอๆเอาดีๆนะครับ มาโกซิวาอาจโดนไล่ออกก็ได้นะครับเป็นเต็งหนึ่งหรือเปล่าเป็นเต็งเป็นหนึ่งในเต็งห้าเต็งหกหรือเปล่าอ่าโปรดติดตามนะครับสิบเอ็ดแต้มนะครับสำหรับฟูแลมนะครับ ส่วน ผู้มาเยือนแมวดำนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับไม่มีอะไรแรงเท่ากับซันเดอร์แลนด์อีกแล้วแหละ นัดที่ผ่านมาเปิดบ้านเสมอกับทีมเต็งแชมป์อย่างอาร์เซนอลไปสองประตูต่อสองนะครับแบ่งแต้มกันไปนะครับที่สเตเดียมออฟไลท์นะครับ ทำให้ตารางคะแนนของซันเดอร์แลนด์อยู่อันดับที่สี่นะมีสิบเก้าคะแนนนะครับอืม ตามหลังเชลซีแค่แต้มเดียวนะครับอืม เผลอๆอาจจะไปทาบในรองจ่าฝูงก็ได้อ่ะโปรดติดตามนะครับโปรดติดตาม ข้ามไปวันอาทิตย์น้อยหนึ่งนะครับ นิวคาสเซิลนะครับจะเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คนะครับต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้านะเรือใบสีฟ้าเนี่ยเท่าที่รู้นะก็จำจำมากมากเลยครับ หลังจากถล่มลิเวอร์พูลไปศูนย์ประตูต่อสามที่อิติฮัดสเตเดียมไปเยือนนิวคาสเซิลไม่ใช่ของง่ายนะครับ ถึงแม้ว่านิวคาสเซิลจะผลงานไม่ปัง เอ็ดดี้ฮาวอาจจะปรับเปลี่ยนแท็กติกอะไรบางอย่างเพื่อที่เก็บแต้มกับทีมเยือนได้นะครับสำหรับนิวคาสเซิลไม่ดีนะครับ ไม่ดีนะครับในนัดที่ผ่านมาเนี่ยแพ้อีกแล้วแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่อันดับตารางคะแนนของนิวคาสเซิล ช่วงท้ายตารางเลยครับสิบสองแต้มนะครับเหนือฟูลแลมและแต้มเดียว ส่วนแมนซีนะครับเป็นรองจ่าฝูงครับตามหลังอาร์เซนอลอยู่สี่แต้มนะครับ แข่งสิบเอ็ดชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สามมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนนะครับอาจจะเก็บสามแต้มได้ก็จะไล่มานะฮะไล่มาได้นะครับกดดัน อาร์เซนอลได้นะครับถ้าเก็บสามแต้มได้ ไปที่เอลรันโรดนะครับลีดยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันอาทิตย์นะครับ สำหรับลีดยูไนเต็ดนะครับนัดที่แล้วเนี่ยแพ้กับฟอเรสต์ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้อันดับตารางคะแนนไม่ค่อยสู้ดีนัก อยู่อันดับที่สิบหกนะครับมีสิบเอ็ดแต้มนะครับเท่ากับฟูลแลมเลย เป็นรองฟูลแลมด้วยประตูลูกได้เสียนะครับอืมยังไงก็ต้อง ติดตามรับชมนะครับยุ้งทองลีดยูไนเต็ดนะครับส่วนแอสตันวิลล่าหลังจากถล่มเบรนท์ฟอร์ดไปศูนย์ประตูต่อสี่ สี่ประตูต่อศูนย์ที่วิลล่าปาร์คแล้วนัดนี้จะเก็บแต้มต่อเนื่องได้หรือไม่นะครับอันดับตารางคะแนนสุดๆเลยครับ อันดับที่หกนะครับแข่งสิบเอ็ดชนะห้าเสมอสามแพ้สามมีอยู่สิบแปดแต้มนะครับนัดที่สะดุดก็ไปแพ้ลิเวอร์พูลนะครับศูนย์ประตูต่อสองที่แอนฟิลด์นะครับอืม ไปต่อไปเลยครับ อาร์เซนอลนะครับจ่าฝูง นัดนี้น่าจะเขาเรียกว่าน่าจะเป็น บิ๊กแมตช์แล้วแหละ ต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับ ผลงานของอาร์เซนอล เสมอนะครับเสมอกับซันเดอร์แลนด์มาสองประตูต่อสอง ส่วนสเปอร์ก็เสมอกับผีแดงมานะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาสองประตูต่อสองเช่นกันนะครับ อันดับตารางคะแนนของอาร์เซนอลยี่สิบหกแต้มนะครับส่วนแมนยูสิบแปดแต้มอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางนะครับด้วยสถิติชนะห้าเสมอสาม แพ้สามนะครับนี่คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ไฮไลท์นะครับไฮไลท์สำหรับนัด ที่สิบสองนะครับคู่สุดท้ายนะครับ คู่สุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะเปิดบ้านโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับตีสามนะครับขึ้นต่อวันอังคารนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่าตะกี้ พูดผิดนะครับต้องไปพูดสเปอร์นะครับสเปอร์เนี่ยอยู่อันดับที่ห้านะครับอยู่อันดับที่สิบแปดนะครับ ที่จะทำดาร์บี้แมตช์ลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับ อาร์เซนอลนะครับส่วนแมนยูอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับมีสิบแปดแต้มนะครับต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับ เอเวอร์ตันเนี่ยมีสิบห้าแต้มนะครับอยู่อันดับที่สิบสามนะครับอืมยังไงก็ลองดูนะครับผม นัดที่แล้วโชว์ฟอร์มสวยนะครับ เอาชนะฟูลแลมไปสบายสบายสองประตูต่อศูนย์นะครับทำให้อันดับตารางคะแนนนี่ก็ขยับขยับขึ้นมาขยับขึ้นขยับลงอยู่นั่นแหละของเอเวอร์ตันนะครับอืมยังไปต่อเนื่องไม่ได้นะครับแต่ก็เป็นพื้นที่ของเขานั่นแหละสำหรับเอเวอร์ตันนะครับเกิดมาในชีวิตนี้นี่เพิ่งเห็นเอเวอร์ตันเป็นแชมป์แค่ครั้งเดียวนะครับอืมตอนนั้นแอดมินยังเด็กๆอยู่เลย ยังเป็นเด็กอยู่เลย แต่อยากเห็นหรือเปล่า <laughs> ถ้าจะยากนะครับถ้าจะยากแต่ว่าก็นั่นคือพื้นที่ของเขาจริงๆครับ ของเอเวอร์ตันนะครับ ส่วนตารางคะแนนอยู่สไลด์ที่สองนะครับไปติดตามดูนะครับก็อย่างที่ทราบนะครับอาร์เซนอลแมนซิเชลซีซันเดอร์แลนด์นะครับแล้วก็สเปอร์นะครับ หนึ่งถึงห้า ท้ายตารางก็เวสต์แฮมฟอเรสต์และวูฟนะครับอ่ะถ้าอย่างไรก็เดี๋ยวติดตามกันอีกทีนึงนะครับหลังจากฟุตบอลเตะนะครับ เดี๋ยวตารางฟุตบอล ของพรีเมียร์ลีกจะลงอีกสองครั้งนะครับอ่าเพื่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ remind remind กันไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าบอลจะเตะในวันเสาร์นะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ